สวัสดีค่ะพบกับช่องไทยบ้านบันเทิงโชว์ วันนี้ก็พามาที่วัด สระกำแพงใหญ่ อุทุมพรพิสัย ศรีสะเกษ พามาชมรอบๆปราสาทเด้อมื้อนี้ อันนี้ก็จะเป็น ตัว กำแพงค่ะกำแพงรอบๆปราสาทสระกำแพงใหญ่ นี่ก็จะเป็นหินโบราณเลยนะคะวันนี้นักท่องเที่ยวก็จะมาเยอะ นี่ซูมเอานะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นส่วนกลาง ของตัวปราสาท แต่ก่อนน่าจะเป็น พระนารายณ์ อยู่ตรงนั้นนะรูปปั้นแต่ตอนนี้ ไม่มีแล้วเนาะตรงนั้น รอบๆตัวปราสาท ก็จะเป็นอย่างนี้ มีภาพมาเบิงรอบๆตัวปราสาทวัดสระกำแพงใหญ่ศรีสะเกษด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นหลวงปู่เครื่องเมื่อกี้ก็เข้าไปสักการะหลวงปู่เครื่องมาแล้วนะคะ เป็นสรีระสังขารหลวงปู่เครื่อง ที่ยังอยู่นะยังไม่ได้ ทำพิธีเผา ประชุมเพลิงเนาะเขาเรียกว่ายังไม่ได้ประชุมเพลิง ทุกปีก็จะมีเปิดประตูก็เปิดโลงออกนะให้ ชาวบ้านได้สักการะสรีระสังขาร มันหนุ่มก็ เวียนหัวบอเดี๋ยวก็จะพาเข้าไปที่กำแพง นี่ ที่วัดสระกำแพง ปึ๊บเราก็ต้องข้ามก่อน อันนี้จะเป็นประตูทางเข้า ถ้ามองจาก มุมนี้ก็ โปร่ง อันนี้จะเป็นศิลาจารึก ผู้ใดอ่านภาษาขอมออก นี่ค่ะ ศิลาจารึกภาษาขอม ที่ยังหลงเหลืออยู่เพราะเขาก็จะทำอันนี้หุ้มไว้ อืม ไม่รู้จะอธิบายยังไง <laughs> พอเข้าไปดูใน Google ได้เนาะ ความหมาย พอเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวมันจะผิดเพี้ยนนะประวัติศาสตร์ อันนี้ก็พามาชมตัวปราสาท บ้านค่อยค่ะ แถวบ้านค่อยค่ะ นี่สูงนะนี่ข้างบน อันนู้นฝั่งทิศตะวันตก ฝั่งนี้ฝั่งทิศตะวันออก ตัวปราสาทก็จะ หันหน้ามาทางทิศตะวันออก ปึ๊บแล้วก็จะหันหน้าไปทางทิศ ทิศตะวันออก หันหน้าไปทางทิศตะวันออกปั๊บนี่ อันนี้โบสถ์สร้างใหม่นะ อยู่ข้างหลังนี่ค่ะ พาเดินเดินย้อน ปึ๊บ เราก็จะเดินออกไปแล้วข้างนอก ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์ สร้างใหม่ แต่ก่อนไม่ใช่สีนี้นะ เพิ่งจะทาให้มันออกลงสีดำเนาะ ก็จะให้กลมกลืนกับ สิ่งก่อสร้างโบราณนะนะ ปึ๊บก็จะขามมีแล้วได้นี่ เวลาเดินต้องระวังนะ เดี๋ยวตก ตึ๊บ ตึ๊บ เอียงนิดนึง ตึ๊บ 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 อืม อันนี้อีกมุมมุมหนึ่ง ด้านนู้นจะเป็นของใหญ่ แล้วก็วัตถุโบราณก็จะอยู่ตรง ตรงนี้ พระนาคปรกโบราณจะอยู่ตรงซุ้มนี้นะ ถ้าใครมาเนาะ มีร้านกาแฟมีอะไรด้วยนะ นี่ทางขึ้นตรงนี้พอดีเลย แล้วก็เดินเดินขึ้นไป วันนี้ก็ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้ขอฝากช่องไทยบ้านบันเทิงโชว์ในอกอุ่นใจทุกคนด้วยนะคะ